ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลแมนยูพบคริสตัลพาเลซวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 แมนยูเข้าเบรกเฮ 3 นัดรวดโดย 2 ในนั้นเป็นยูโรปาลีก เกมนี้หวังต่อยอดไต่อันดับพรีเมียร์ลีกเมื่อเล่นในบ้านพบคริสตัลพาเลซที่ช่วงหลังกลายเป็นทีมของแสลงไปแล้ว พรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเจ็ตปะทะคริสตัลพาเลซเวลา 21 นาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด แมนยูไนเต็ดรูเบน อโมริมมีขุมกำลังชุดเดิมให้เลือกใช้งานเมื่อทั้งจอห์นนี่ อีแวน เมสัน เมาท์และลุคชอต่างประสบปัญหาความฟิต ส่วนแพทริก ดอคูย้ายมาไม่ทันมีส่วนร่วมนัดนี้แน่ๆ การจัดทัพจากแมตช์บุกเชือด FCSB ที่โรมาเนียพ่วงคว้าตัวเข้ารอบน็อกเอาท์ยูโรปาลีกคงหมุนเวียนบางตำแหน่ง อันเดโอนาน่าเฝ้าเสาสลับกับอัลไตบายินดี ตลอดจนแฮร์รี่ แม็กควาย มาเนล อูกาเต้ อามาเดียโล และอาเลโน กานาโช มีสิทธิ์ออกสตาร์ท สวนทางกับเจ้าหนูค็อบบี้ ไมนูฮีโร่ยิง 1 จ่าย 1 ในบทบาทใหม่เบอร์ 10 อาจถูกจับพักรอเป็นทีเด็ดข้างสนาม คริสตัลพาเลซ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์พบข่าวร้ายเมื่อชิคดูโกเร่กับชาดี้ริอาดซึ่งเจ็บอยู่แล้วนั้นจำเป็นต้องผ่าตัดจ่อปิดเทอมก่อนเพื่อน โดยเฉพาะรายหลังหายไปทำให้เหลือเซนเตอร์แบ็กอาชีพแค่ 3 คนพอดี คือคริส ริชาร์ด มักซองลาครัวและมาร์คเกฮี นอกจากนี้เอเบลิซี่เอเซ่คีแมนแนวรุกยังเจ็บที่เท้าวืดอีกราย ต้องส่งแข้งใหม่โรเมนเอเซ่ลงช่วยอิสไมลาซาและหน้าเป้าชองฟิลิปมาเตต้าข่าวดีพอมีบ้างเมื่ออดัมวอร์ตันและมาเตอุสฟานซาฟิตแล้วลุ้นติดทีม นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามแมนยูไนเต็ด 3-4-3 อันเดโอนาน่า มัตไทเดลิก แฮร์รี่ แม็กควาย ลิสโตมาติเนส นุแซมาซาอุย มาเนล อูกาเต้ บรูโน่ แฟร์นันด์ ดิโก้ ดาโล อามัดเดียโล ลาสมุด ฮอยลุน อาเลโน กานาโช คริสตัลพาเลซ 3-4-2-1 ดีน เฮนเดอร์สัน คริส ริชาร์ด มักซองลาครัว มาร์คเกฮี ดานิเอล มูนยอส วิลฮิว เจฟเฟอร์สัน เลอมา ไทลิก มิเชล โลเมน เอซา อิสไมลาซา ชองฟิลิป มาเตตา ความน่าจะเป็นของเกม อย่างที่บอกพาเลซนาทีนี้กลายเป็นของแสลงสำหรับผีแดงไปแล้วได้บุกชนะ 3 จาก 5 ปีหลังรวมถึงซีซั่นก่อนด้วย มิเท่านั้นแมนยูยังพังตะข่ายทีมอินซีผงาดไม่ได้ตลอด 3 เกมล่าสุดอีกต่างหาก ดูแล้วเหนื่อยเต็มที่ได้แค่แต้มเดียว ผลการแข่งขันที่คาดแมนเต็ดเสมอคริสตัลพาเลซ 1-1 รูเบน อโมริมเฮดโค้ชแมนเต็ดปรามเหล่าแฟนๆของแบ็กซ้ายลุคชอว่าอย่าเพิ่งกดดันให้นักเตะลงสนามเนื่องจากร้างแมตช์ไปนาน เกิดสุ่ม 4 สุ่ม 5 ใช้งานอาจอาการทรุด ชอเจ็บกล้ามเนื้อซ้ำหลังกลับมาลงสนามได้ 3 นัดในยุคของอโมริมฐานะสำรองทั้งหมด แม้ปรากฏตัวฝึกกลางแจ้งอีกครั้งเมื่อกลางสัปดาห์แต่ก็ยังพลาดเกมยูโรปาลีกปราบ FC สเตวาบูคาเรส 2-0 ถึงโรมาเนียจนถึงเกมที่ต้องเปิดบ้านพบคริสตัลพาเลซ 2 กุมภาพันธ์ ทางกุนซือวัย 40 ปีก็ไม่อยากเสี่ยงใช้งานดาวเตะผู้ดี มันยังต้องอาศัยเวลาอีกสักนิดอโมริมกล่าวกับ MUTV ผมคิดว่าเขายังจำเป็นต้องซ้อมให้มากขึ้นใช้เวลาร่วมกับทีมเมทมากขึ้นทำอะไรง่ายๆอย่างเป็นปกติหรือเกมโต๊ะเล็กไม่ใช่แค่แยกฝึกลำพังเขายังต้องฝึกซ้อมในแบบฝึกที่ต่างจากคนอื่นๆก็ไว้เมื่อเรากลับจากโรมาเนียเขาก็ค่อยได้มาซ้อมกลุ่มอีกทีเมื่อไรก็ตามที่ผมเห็นว่าเป็นช่วงเวลาอันเหมาะสมหมอนั่นจะได้เวลาลงสนามเคาะสนิม กลุ่มเลี่ยงยังหน้าเดิมเมสัน เมาท์วิกเตอร์ลินเดเลิฟส่วนมาคัสแรชฟอร์ดไม่อยู่ในแผนใช้งาน รูเบน อโมริมกุนซือแมนยูไนเต็ดกล่าวว่าสโมสรถึงความสำคัญของทีมอะคาเดมี่เพื่อจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมชุดใหญ่ของเขาผีแดงเอาชนะสเตอัวบูคาเรสต์ 2-0 ในยูโรปาลีกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยได้ประตูจากค็อบบี้ ไมนูและดิโก้ ดาโลประตูที่ 2 ของยูไนเต็ดเกิดขึ้นเมื่ออาเลนโด กานาโชผลผลิตจากอะคาเดมี่จ่ายบอลให้ไมนูซึ่งเข้าร่วมสโมสรตั้งแต่อายุ 9 ขวบทำประตูได้ทั้งคู่มีข่าวพัวพันว่าจะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเนื่องจากการขายพวกเขาจะทำให้ยูไนเต็ดมีสถานะในกฎกำไรและความยั่งยืนดีขึ้นอย่างมาก แม้จะไม่ได้เจาะจงถึงการ์นาโชหรือไมนูโดยเฉพาะแต่อโมริมกล่าวว่าข้อดีอย่างหนึ่งของทีมอะคาเดมี่ที่ยอดเยี่ยมก็คือผู้เล่นสามารถถูกขายออกไปเพื่อระดมทุนได้ผมต้องการผู้เล่นอย่างค็อบบี้ ไมนูและอาเลโด การ์นาโชอโมริมกล่าวสิ่งสำคัญคือเราต้องปรับปรุงอะคาเดมี่และดึงคนอื่นๆขึ้นมานั่นคือสิ่งที่สโมสรต่างๆในอังกฤษต้องใช้ประโยชน์ของนักเตะที่มาจากอะคาเดมี่การได้ลงเล่นความรู้สึกต่อเสื้อและการขายสิ่งที่เราโฟกัสคือการดึงนักเตะขึ้นมาส่วนที่เหลือผมก็แค่ต้องการเตรียมตัวกับทั้งสองส่วนจากพวกเขาสำหรับเกมถัดไป ใกล้เต็มทีแอสตันวิลล่าจ่อได้มาคัสแรชฟอร์ดจากแมนยูสื่อเมืองผู้ดีรายงานเมื่อ1 กุมภาพันธ์ว่าวิลล่ามีโอกาสได้แรชฟอร์ดไปร่วมทีมไม่น้อยหลังพวกเขาติดต่อขอยืมสตาร์ทีมแมนเต็ดซึ่งไม่อยู่ในแผนของรูเบน อโมริมถึงขนาดโดนกุนซือโปรตุเกสตัดออกจากทีมนาน 12 เกมติดต่อกันแล้วแม้จะตกเป็นข่าวกับบาร์เซโลนาอย่างหนักเมื่อสัปดาห์ก่อนแต่สถานการณ์ล่าสุดระบุว่าทีมดังของลาลิก้าไม่พร้อมจ่ายค่าแรงก้อนโตของกองหน้าอิงลิชและวิลล่าปราดเข้ามาเจรจาขอยืมตัวแทนหลังจากพวกเขาขายจอห์นดูรานดาวยิงทีมชาติโคลอมเบียให้กับอัลนาเซอร์ไปแล้วในราคา 64 ล้านปอนด์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทางนี้หากแรชฟอร์ดย้ายไปร่วมทีมวิลล่าเขาอาจถูกใส่ชื่อลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกด้วยหลังเจ้าตัวไม่ได้ลงเล่นในรายการนี้มาตั้งแต่ปี 2022 สื่อยันมาคัสแรชฟอร์ดลาเพื่อนแมนยูแล้วเดลี่เมลเผยมาคัสแรชฟอร์ดกล่าวลาเพื่อนนักเตะแมนยูและสตาฟสโมสรแล้วหลังตกเป็นข่าวจอย้ายไปค้าแข่งกับแอสตันวิลล่าแบบยืมตัว สื่อเมืองผู้ดีประโคมข่าวเมื่อ1 กุมภาพันธ์ว่าแรชฟอร์ดตกเป็นเป้าหมายของวิลล่าซึ่งต้องการยืมดาวยิงทีมแมนเต็ดไปร่วมทัพทดแทนจอห์นดูรานกองหน้าทีมชาติโคลอมเบียที่อำลาสังเวียนแข้งวิลล่าพาร์คไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบียโดยค่าตัว 64 ล้านปอนด์จากความคืบหน้าล่าสุดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์เผยว่า แรชฟอร์ดตกลงสัญญากับสิงห์ผงาดได้แล้วหลังจากที่ได้เจรจากับอูไนเอเมรีผู้จัดการทีมสเปนิชโดยทีมจากมิดแลนด์ตกลงจ่ายค่ายืมนักเตะกับผีแดงได้แล้วเช่นกันและพร้อมรับผิดชอบค่าแรงสัปดาห์ละ 325,000 ปอนด์ของเขาเป็นส่วนใหญ่ภายใต้สัญญายืมตัวโดยมีออปชั่นซื้อขาด ด้านเมลเสริมว่าหัวหอกวัย 27 ปีบอกลาเพื่อนนักเตะเรดเดวิลและสตาฟของสโมสรที่สนามซ้อมแคริงตันเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์เนื่องจากเขาพร้อมย้ายไปเริ่มต้นความท้าทายใหม่กับทีมร่วมพรีเมียร์ลีกหลังโดนรูเบน อมริมผู้จัดการทีมโปรตุเกสกาชื่อทิ้งออกจากทีมนาน 12 นัดติดต่อกัน เจมี่ เรดแนปกูรูชื่อดังแห่งสกายสปอร์ตมองว่าการย้ายไปแอสตันวิลล่าแบบยืมตัวของมาคัส แรชฟอร์ดนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยง เมื่อคุณมองดูเรากำลังย้อนไปในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ซึ่งเป็นฤดูกาลมหัศจรรย์สำหรับเขาเรดแนปกล่าวผ่านสกายสปอร์ตแต่เมื่อคุณมองย้อนกลับไป 2 ปีหลังซึ่ง 2 ปีถือเป็นระยะเวลาที่ยาวนานในวงการฟุตบอลมันไม่ใช่กรณีของเขาที่ได้รับบาดเจ็บบางคลิปที่เขาเดินไปมาได้แพร่กระจายเป็นไวรัลผมจำได้ว่ามีคลิปหนึ่งในเกมกับลูตันตอนที่บอลอยู่ตรงนั้นเขาแค่วิ่งจ็อกกิ้งไปคุณไม่อาจทำแบบนั้นได้เมื่อคุณเป็นนักเตะระดับสตาร์ของแมนยูไนเต็ดคุณต้องเป็นคนที่สามารถเป็นผู้นำจากแนวหน้าคุณสามารถพูดคุยเกี่ยวกับศักยภาพได้ตลอดทั้งวันแต่เขาไม่ใช่เด็กอีกแล้วหากการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นกับเขามันจะเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อบางทีอาจมากกว่าสิ่งที่เขาสมควรได้รับในตอนนี้ก็ได้เนื่องจากวิลล่าเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่มาก แต่จะเป็นโอกาสที่เขาจะได้กลับมาทำอาชีพอีกครั้งเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องทำไม่มีใครทำได้อีกแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอูไนเอเมรี่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแอสตันวิลล่ามันขึ้นอยู่กับมาคัส แรชฟอร์ดที่จะไปและพาตัวเองกลับมาลงสนามในฐานะผู้เล่นอีกครั้งอดีตแข้งลิเวอร์พูลเสริมด้วยว่าการย้ายทีมอาจส่งผลเสียหายต่อเส้นทางค้าแข้งของแรชฟอร์ดได้หากนักเตะไม่เข้ากับระบบของเอเมรี่ มาคัส แรชฟอร์ดมีความเสี่ยงอย่างยิ่งถ้าเขาย้ายเข้ามาโดยไม่อยากจะโชว์ฟอร์มหรือไม่ยอมรับในสิ่งแวดล้อมก็อาจส่งผลเสียได้เช่นกันเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากเกินกว่าจะปล่อยให้เสียไปเปล่าๆการทำให้ทุกคนเงียบควรอยู่ในใจของเขาถ้าแค่นี้ยังไม่พอแล้วอะไรล่ะจะพอ ทางการแมนยูคว้าหลังดาวรุ่งอาร์เซนอลดอกูรายต่อไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันคว้าตัวไอเดนเฮเวนกองหลังดาวรุ่งชาวอังกฤษมาจากอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์หลังเจ้าตัวปฏิเสธจะต่อสัญญากับปืนใหญ่เจ้าหนูเฮเว่นวัย 18 ปีเผยหลังจรดประกาศเซ็นสัญญากับแมนยูจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2029 และจะได้ใส่เสื้อเบอร์ 26 ว่าผมภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยทำให้ความฝันนี้เป็นจริงมันมีอะไรมากมายที่ผมต้องการประสบความสำเร็จผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อพัฒนาต่อไปและกลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้กองหลังชาวอังกฤษกล่าวเฮเว่นได้รับการยกย่องว่าจะเป็นอนาคตของวงการลูกหนังเมืองผู้ดีหลังสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแบ็กซ้ายและมิดฟิลด์ตัวกลางรวมทั้งติดทีมชาติอังกฤษทั้งรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปีและ 19 ปีจนหลายทีมดังในยุโรปทั้งแมนยูบาร์เซโลนาและไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตให้ความสนใจนอกจากได้เฮเว่นแล้วนั้นแมนยูกำลังจะเซ็นสัญญากับแพทริกดอกูแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กหลังปิดดีลกับเลเช่ด้วยค่าตัว 30 ล้านยูโรบวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 5 ล้านยูโรและเวลานี้นักเตะเดินทางมาตรวจร่างกายแล้ว คุยไม่ลงตัวดิวมาลาเซียซบเหี่ยวล่มแล้วแผนการปล่อยตัวไทเรลมาลาเซียแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กับเบนฟิก้าแบบยืมตัวนั้นถูกยกเลิกเรียบร้อยแล้วตามรายงานของฟาบิโซโรมาโนแม้ว่าทั้งสองสโมสรจะมีการเจรจากันแต่มาลาเซียก็ไม่ได้ย้ายไปโปรตุเกสเนื่องจากเบนฟิก้าไม่สามารถตกลงเงื่อนไขค่ายืมตัวและออปชั่นซื้อขาดตามที่แมนยูไนเต็ดต้องการได้ก่อนหน้านี้มาลาเซียได้กล่าวอำลาเพื่อนร่วมทีมที่แคริงตันไปแล้วแต่ตอนนี้ปีศาจแดงต้องหาทางเลือกอื่นเนื่องจากจะมีหลายสโมสรให้ความสนใจรวมถึงเรอัลเบติสและกลาสโกเซลติกนับตั้งแต่ย้ายมาจากเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมในปี 2022 แบ็กซ้ายชาวดัตช์ต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องซึ่งทำให้เขาลงสนามให้แมนยูไนเต็ดไปเพียง 47 นัดเท่านั้นแม้ว่าแข้งวัย 25 ปียังมีสัญญากับแมนยูไนเต็ดจนถึงปี 2026 แต่มีแนวโน้มสูงว่าเขาจะย้ายออกจากทีมในเดือนนี้ ฤดูกาลนี้มาลาเซียเพิ่งได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียง 3 นัดเท่านั้นและยังไม่ได้รับโอกาสติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์อีกเลยนับตั้งแต่ปี 2023 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ